โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม xg88gaming กับเกม Sweet Bonanza อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาตามล่าคูณร้อยกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดซื้อ feature ที่หกสิบแล้วกันเนาะไม่ต้องไปซื้อเยอะอะไรหรอกวันเนี้ย ขอชิวๆอ๋อไล่ชิวๆซื้อชิวๆปั่นชิวๆแล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าจะชิวได้ขนาดไหนนะเวลาผมเล่น Sweet Bonanza แม่งชอบแบบ อืม นะบางทีมันเข้าดีนะแบบว่าการ bet อะไรเงี้ยมันเข้าดีผมก็จะแบบอืมเจอกูแน่ใส่สุดไปเลยโอ้น่าจะ combo แอปเปิลหรืออะไรต่อให้มันได้สีเขียวอีกเนาะสวยครับผมเปิดนี้ได้คูณสามสิบห้าเท่ากับไม่เจ๊งสำหรับการซื้อครั้งแรก ไม่เจ๊งแต่ไม่รู้จะบวกเท่าไหร่นะฮะ บอกเลยถ้าเกิดบวกสัก สิบห้าเค นี่คือรู้เรื่องนะพอจบเลิกไปเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าถ้าไปซื้ออีกผมว่ามันไม่แตกให้เราแล้วนะฮะ โอเคสวยสามร้อยหกสิบหกอีกแล้วเฮ้ยเป็นหกสิบมาดีนะ เรียบร้อยครับผมเฮ้ย เปิดแรกก็บวกแล้วนะ สิบเค เนี่ย ซื้อครั้งแรกก็แก๋วเลย แม่งแล้วครั้งต่อไปมันจะแตกไหมเนี่ย จริง <laughs> ไหลอีกแล้วให้มันแตกเอาช็อตนี้ไปเลยหมดนี่อ่าแตกใน spin ครั้งนี้ครั้งเดียวไปเลยนะถือว่าได้เยอะนะ หกสิบนะฮะการซื้อที่ หกพัน เนาะได้มาก็รวมๆก็ สองหมื่น อยู่นะถึงอยู่นะผมว่า ยังไงก็ถึง อ่าสี่ร้อยเก้าสิบโอ้รอบนี้ตัวคูณน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ซึ่งถ้าเราได้อีก หนึ่งพันเอ็ด ถือว่าเราบวก ยี่สิบเค แบบ one shot เฮ้ยไหลอีก อืมไม่ไหลอีกวะ แต่ก็สวยอยู่ถือว่าสวยอยู่นะฮะ โอเค นั่น โอ้โห เฮ้ยวันนี้มันวันสวีทปะเนี่ย อ่ะเป็นหกร้อยแล้วกันเนาะ อยากได้ให้มันเป็น สี่สิบเค ไปเลย สวยไหลมา อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดเออไหลไปเยอะๆแตงโมชัยโยโฮยิวอ่านเป็นไงล่ะ ไม่ไหลต่อว่า สามพัน กว่า สี่สิบเค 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 เถอะ หรือว่าเข้าฟรีเกมไปเลยก็ได้ <laughs> สี่สิบเค เถอะไอ้สวง ให้กูเถอะ มันไม่ให้ปะอ่ะซื้อเป็นหกสิบอีกทีแล้วกัน ถ้าเกิดรอบนี้ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวไปลุย ลุยเบ็ดสูงดีกว่า แต่ถือว่าเปิดได้ดีมากเลยนะ เปิดเดียวเบ็ดหกสิบคือรู้เรื่องเลยนะ อ้าว เนี่ยพอซื้อต่อมันมันนี่มันชอบเป็นอย่างเงี้ยเวลาเราแตกแล้วนะ พอซื้อแล้วมันไม่ค่อยจะแจกเท่าไหร่ ไม่แจกเลยแหละเอาง่ายนะไม่จ่ายเลย นะสวยมีจ่ายอยู่แต่ตัวคูณไม่เห็นอ่าได้ตัวคูณอยู่นะฮะอีกปะล่ะตัวคูณอ่ะขอแค่ตัวคูณอีกอืม สองสี่เก้าคูณสิบสี่ไปได้มา สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก โอ้ยสีเขียวไม่ได้ มาอีกคูณสิบมาก็ยังไม่ได้รายจ่าย แล้วก็จบครับผม เบ็ดเท่าไหร่ดีวะแปดร้อยสี่สิบแล้วกันเนาะ เน้นคอมโบแล้วกันนะฮะถ้าซื้อเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเดิมอีกปะเนี่ยอยากลองเสี่ยงแบบ สามสิบเค ทีเดียวอยู่นะ แต่ก็มันจะเสี่ยงไปหรือเปล่าโอ้ไปมามาจริงๆไม่ควรไม่ไม่ต้องไปต่อก็ได้นะแต่ว่าด้วยความ ไอ้นี่ของเราเองอะ โอ้เบ็ดไม่ขึ้นเลยว่ะ สวยเขียวต่อนั่นแหละลูกพิส เฮ้ยได้มา เจ็ดพัน โอ้โหสีแดง ไหลดิ โอ้จริงๆเราจริงๆเราแตกหนักมากเลยนะเป็นหกสิบอะ แต่ด้วยความที่แบบ ความไอ้นี่ของเราอะนะความ ไม่คือจริงๆแล้วผมอยากจะให้มันขึ้นแต่ เอ้ยไม่อยากจะพูดถึง ไม่ พูดแล้วก็เจ็บใจตัวเอง ถ้าเราซื้อเดี๋ยวผมจัดหนักจัดเต็มมาเลยดีกว่าทีเดียวจบๆไปเลยไหม ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กตื้อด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 ื้อ โบสวย มา ไหลดี จะกักทำไม อ่ะถ้าเป็นเช่นนี้แล้ว ขอใส่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดแรกฮะ เปิดที่สอง โอ้โหคูณร้อย เเค มันให้คูณร้อยผมอะ แต่มันไม่จ่ายไอ้นั่นโอ้โหไม่พอมีคอมโบมันไม่ให้อะไรเลย จำเอาไว้ครับผมแตกแล้วมึงควรเลิก เพื่ออะไร กูทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร คูณห้าสิบก็มา คูณร้อยก็มี เหลือเกินจริง แต่แม่งก็ไม่น่าไปต่อจริงโทษใครไม่ได้หรอกนอกจากโทษตัวเองสามอัน มาเพื่อมาหา เหลือ พันกลัว ไหลต่อดิเออนั่นแหละอีก ให้มันเยอะๆมาเยอะๆเฮ้ย ไหลโอ้โหไม่ไหล เออ เฮ้ยพอเบ็ดเก้าร้อยรู้สึกว่าคอมโบดีอยู่นะ เออสวยครับผมสีเขียวต่อปะเนี่ยนั่นแหละให้มันได้แบบนี้สองเออจบพอเลิก จะไม่ยอมเสียฮึ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นเกมอื่นต่อ แม่ง ได้คืนครับผมไม่เจ๊งกับเบ็ดเก้าร้อยนะฮะ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ใส่แล้วเสียลมเดี๋ยวค่อยมาจัดต่อโอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ xg แปดแปด Gaming ด้วยนะก็สามารถกดเข้าไปดูได้ในใต้ คลิปนะก็จะมีลิงก์กดไปยังเพจ xg แปดแปด เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะ ทำกิจกรรมกันก็อยู่กันในเพจนั่นแหละอ่ะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปละบาย